ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ทำยังไงที่จะเปลี่ยนชีวิตที่ถูกจองจำให้กลายเป็นน่าจดจำครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน เมื่อ episode ที่แล้วนะฮะผมได้พูดถึงเรื่องราวของโคลนะฮะซึ่งเขาเนี่ยได้มาบอกได้มาเตือนให้เรานะครับมีความสุขกับความแตกต่างนะฮะมีความสุขกับการที่เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่น วันนี้นะฮะก็ยังมีเรื่องคล้ายๆกันนะครับแต่เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะฮะของคนที่เขาต้องประสบปัญหากับการที่เขาเนี่ยถูกตัดสินจากคนอื่นนะฮะซึ่งนั่นเนี่ยเกือบทำให้เขาไม่มีความสุขนะครับแต่สุดท้ายเขาก็ผ่านพ้นมันมาได้แล้วเขาเนี่ยก็อยากที่จะมาชวนให้พวกเราทุกคนนะฮะลุกขึ้นสู้นะครับกับคำตัดสินนะฮะหรือว่าคำพิพากษาจากสายตาของคนรอบข้าง ผู้ชายคนนี้จะเป็นใครนะฮะและชีวิตของเขาเนี่ยต้องผ่านกับอะไรมานะครับเรื่องราวของเขาจะสอนอะไรเราไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ และเรื่องราวที่ผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวจาก TED Talk นะฮะซึ่งเป็น TED Ironwood State Prison นะครับโดยที่หัวข้อในวันนั้นนะฮะมีชื่อว่า The Prison of Your Mind หรือว่าคุกในใจนั่นเองนะฮะโดยที่ผู้ที่มาพูดนะครับมีชื่อว่าชอน สตีเฟนสันนะครับเขามี ฐานะทางการศึกษานะฮะเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเต็มๆของเขาคือด็อกเตอร์ชอน สตีเฟนสันนะครับ เรื่องราวของเขานะเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องเผชิญกับการถูกพิพากษานะฮะหรือว่าตัดสินเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเลยนะฮะเรียกว่าตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนที่เขาเกิดมานะครับเขาก็ถูกคุณหมอนะฮะตัดสินแล้วนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน24ชั่วโมง สาเหตุที่คุณหมอวินิจฉัยแบบนั้นนะฮะก็เป็นเพราะว่าคุณชอน สตีเฟนสันเนี่ยเขาเกิดมาพร้อมกับโรคกระดูก เปราะนะฮะกระดูกเปราะ แบบกรรมพันธุ์นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยคือ osteogenesis imperfecta นะครับโดยที่โรคนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อการเติบโตของเด็กนะฮะก็คือว่าเด็กคนนี้เขาจะไม่เติบโตนะครับเพราะว่าพอจะโตขึ้นหน่อยนะฮะร่างกายมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยกระดูกมันก็จะเปราะมันก็จะแตกมันก็จะหักนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะฮะก็มีความเสี่ยงในการที่กระดูกเนี่ยจะแตกนะครับโดยที่ทั้งชีวิตของเขานะฮะเขาบอกว่า มันแตกมาแล้วมากกว่า200ครั้งนะครับตอนที่เขาอายุ18ขวบนะครับก็คือโอ้โหทำอะไรก็กระดูกแตกหมดนะฮะที่สำคัญก็คือเขาเนี่ย ก็เลยมีขนาดร่างกายที่ค่อนข้างเล็กนะครับก็คือไม่สูงนะฮะแล้วก็แคระแกนนะครับตอนนี้ก็ต้องนั่งนะฮะอยู่บนรถเข็นนะครับหรือว่าต้องมีใครเนี่ยคอยประคองตลอดเวลาเพราะว่าไม่สามารถเดินด้วยตัวเองได้ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุนะฮะที่ทำให้คุณหมอบอกว่าเด็กที่เป็นโรคนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีอายุไม่เกิน24ชั่วโมงนะฮะเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันจะเจ็บปวดมากนะฮะแค่นอนดิ้นนะฮะแค่ขยับตัวเนี่ยกระดูกก็แตกแล้วนะครับ แต่สุดท้ายนะฮะหลังจากผ่านมา35ปีนะครับเขาบอกนะฮะ คุณหมอทุกคนนะฮะที่วินิจฉัยเขานะครับก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่าตัวของเขาเองยังรอดอยู่เขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยเป็น only doctor นะฮะหรือคุณหมอคนเดียวนะฮะที่ยังมีชีวิตรอดมาอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็เรียกเสียงปรบมือเกรียวกราวจากคนที่ได้ฟังเรื่องราวของเขานะครับ เขาบอกนะฮะว่า สิ่งสำคัญในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ให้ได้นะฮะในโลกปัจจุบันเนี่ยมี2ข้อนะครับข้อแรกก็คือว่าอย่าให้คนอื่นนะฮะมาตัดสินเรานะครับโดยเฉพาะคำตัดสินที่มันไม่ได้ช่วยหรือส่งผลให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ เหมือนอย่างตัวของเขานะฮะเขาบอกว่าผู้คนที่ได้พบเห็นเขานะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อ่านเรซูเม่นะฮะหรือว่าประวัติชีวิตการทำงานของเขาเนี่ยก็มักจะมองมาที่เขานะครับด้วยสายตาสงสารนะฮะแล้วก็บอกว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ยต้องมีชีวิตที่ยากลำบากแน่ๆเลยน่าสงสารจริงๆซึ่งเขาบอกนะฮะว่าชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าสงสารเลยนะฮะเขามีชีวิตที่มีความสุขนะฮะเขาเป็น professional เขาเป็นนักพูดนะฮะเขาเป็น หมอบำบัดด้วยนะคือเขาไปบำบัดให้คนอื่นนะฮะในการใช้ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเขาค่อนข้างจะดีมีภรรยาที่รักเขานะฮะคอยดูแลเขาไม่ห่างนะครับซึ่งนั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอิจฉาจะตายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนอื่นเนี่ยมามองเขานะครับแล้วก็มาตัดสินต่างๆเหล่านี้นะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ใส่ใจเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาคำพูดเหล่านี้มาคิดมากนะฮะเขาอาจจะต้องทุกข์ทนทรมานใจก็เป็นไปได้ คุณชอนเขาบอกนะฮะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เรานะฮะไม่มีสิทธิ์ที่จะไป สงสารคนอื่นนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีเหตุผลหลายอย่างที่เขาเนี่ยเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะการยื่นความสงสารให้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะฮะในการที่เราเนี่ยจะไปคิดแบบนั้นกับคนอื่น นอกจากการที่เราเนี่ยไม่ควรจะสงสารคนอื่นแล้วนะฮะเขาบอกว่ากฎข้อที่2ในการที่จะมีชีวิตที่ดีเนี่ยก็คือเราต้องไม่สงสารตัวเราเองนะฮะก็คือ you are not your condition เราต้องไม่ให้ตัวของเราอะฮะเป็นข้ออ้างนะฮะในการที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า แม้ว่าเราจะพิการนะครับแต่ว่านั่นไม่ได้เป็นข้อจำกัดเลยนะฮะในการที่เราจะไปสู่เป้าหมายของเราอย่างตัวของเขานะฮะถ้าเกิดว่าเขามัวแต่พร่ำโทษสภาพร่างกายนะฮะว่าโอ้โหเกิดมาก็เป็นแบบนี้แล้วนะฮะเขาก็คงนอนตายตั้งแต่24ชั่วโมงแรกแล้วนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีความใจสู้นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าแม้ร่างกายจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยจะต้องสามารถประสบความสำเร็จได้ เขาบอกนะฮะว่าการที่คนอื่นเนี่ยมาบูลลี่เรานะฮะมันก็เลวร้ายแล้วนะฮะซึ่งเราก็ไม่ควรจะไปใส่ใจนะครับแต่สิ่งที่มันเลวร้ายกว่าการถูกบูลลี่โดยคนอื่นก็คือการที่เราบูลลี่ตัวของเราเองการที่เราดูถูกความสามารถของเราเองการที่เราเนี่ยสงสารตัวเราเองนั่นแหละนะฮะที่จะเป็นจุดที่มันสำคัญนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชีวิตที่ไม่มีความสุขเลยและเมื่อเราไม่รักตัวเราเองแล้วนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นการยากมากๆที่เราเนี่ยจะมอบความรักให้คนอื่นได้ ทุกวันนี้นะฮะคุณชอนสตีเฟนสันเนี่ยเขาเป็น therapist นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะคือเขาเนี่ยสามารถมอบความรักให้คนอื่นได้แล้วเขาสามารถที่จะบำบัดนะครับให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกรักตัวเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะมอบความรักต่อไปให้กับคนอื่นๆได้ คุณชอนยังบอกอีกนะครับว่าการที่เราเนี่ยรู้สึกเวทนาตัวเองนะฮะมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยจองจำตัวเราเองไว้นะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะฮะว่าจะต้องมีนะฮะสายไฟระยงระยางลวดหนามระยงระยางนะฮะหรือว่าจะต้องมีรั้วไฟฟ้าอยู่นะครับถึงจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่ในคุก ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีการ์ดนะฮะมีโอ้โหเจ้าหน้าที่มาเฝ้าเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเราเองเนี่ยรู้สึกแบบนี้กับตัวเรานะครับ คุกจริงๆนะฮะมันก็จะเกิดขึ้นในใจของเรานะฮะเพราะเราเนี่ยจะรู้สึกว่าเราถูกกักขังไม่มีอิสระเสรีนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีความสุขเลย ซึ่งหนทางที่เราจะเอาตัวเราออกจากคุกนั้นได้นะฮะก็คืออย่างที่บอกนะครับมี2ข้อก็คือว่าต้องอย่าสนใจนะฮะคำตัดสินจากคนอื่นที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตของเราแล้วก็ข้อที่2ก็คืออย่ายอมรับนะฮะอย่าบูลลี่นะครับแล้วก็อย่าสงสารตัวเราเองนะครับแต่ว่าให้ใช้อุปสรรคต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันในการที่เราจะก้าวต่อไป หวังว่าเรื่องราวที่คุณชอนสตีเฟนสันนะครับมาแชร์กับเราในวันนี้นะฮะน่าจะเป็นเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเอ้ยตัวของเราเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดของตัวเราเองนะครับก็ให้ก้าวข้ามข้อจำกัดเหล่านั้นนะครับและหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวันกับชีวิตนอกเรือนจำครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า The hardest prison to escape is in your mind และคุกที่ยากที่จะแหกออกมามากที่สุดก็คือคุกในใจของเรานั่นเองครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.